ทุกคน ดู เมื่อวานเอาน้ำเติมไปแล้วนะคะเอาน้ำเติมไปแล้ว มัน เหมือนกับดู ข้างในก็ยังชื้นอยู่นะ แต่พอน้ำเติมช่อเขาก็ตั้งขึ้นนิดนึงนะคะช่อเขาก็ตั้งขึ้นนิดนึง ไม่ได้ไฟนะวันนี้ อันนี้โอ้ยดีขึ้นตกใจค่ะเมื่อวานเขา ใบเขาเหี่ยว ลงเหี่ยวลงอ่ะ คือเราก็ให้น้ำนะเพราะว่านุ่นจะมี เอาน้ำพักขึ้นหิ้ง2 แก้วแล้วก็เวลาลาน้ำมาให้ทั้งน้ำแดงแล้วก็น้ำเปล่านะ น้ำแดงก็มีประโยชน์นะคะ นุ่นก็เทเลยค่ะทุกครั้งที่ลามาก็เทให้พวกเขา เหมือนแบบน้ำไม่พออ่ะเขา นอยลงนอยลงดอกก็ไม่ค่อยออกนะคะที่เห็นก็มีอยู่ดอกหนึ่งตอนนี้นะแม่เขาจะกลับแล้วอ่ะ ออกต้อนรับแม่เขาหน่อยสินะน้องสาวจะกลับวันศุกร์นี้จ้ะ แบบแย่มากความรู้สึกแย่มากตายห่าแล้ว แล้วเราจะต้องใส่ปุ๋ยอะไรว่าจะไปซื้อปุ๋ย ที่นุ่นปกตินุ่นใส่อ่ะมาใส่ให้เขานะเพราะว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะ ทำแม่งกลัวเขาตาย เพราะเขาเป็นพุ่มสวยไม่อยากให้เขาตายนะคะ เมื่อวานก็เลยตักน้ำ แก้วใหญ่ๆเลยนะแก้วหนึ่งเทใส่เข้าไป นะอันนั้นก็เดี๋ยวดูไปค่ะก็ว่าให้เยอะอยู่นะ ทำไมเกิดอะไรขึ้น ที่นี่ก็ร้อนดีอยู่ หรือไงดินนี่ร่วนซุยจะเม็ดใครเม็ดมัน เหมือนไม่ได้น้ำเหมือนขาดน้ำแต่เมื่อวานเพิ่งให้น้ำไปนะคะ อันนี้เหมือนกัน เนี่ย ดู ไม่เข้าใจ ขาดน้ำเหรอ เขา ที่นี่เขาไม่ค่อยให้น้ำเยอะนะคะ บอกไม่ถูกเฮ้ยขึ้นสักดอกสองดอกแม่มึงจะมาแล้วและที่สำคัญนะ อุตส่าห์ให้กินน้ำแดงเลยนะไม่ได้เอาทิ้งเลยนะ น้ำแดงว่าแม่ย่านาง อันนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยดินแต่อันนี้ดินแฉะอยู่เมื่อวานอันนี้เมื่อวานรถของแท้แน่นอน นี่ ใบชุ่มชื้นอยู่นะคะกำลัง อันนู้นก็ตั้งดีขึ้นนะคะ นี่จ้ะ โอ้ยใจเสียเมื่อวานไม่ได้ตั้งเรียวอย่างนี้นะคะคอตกเป็นพุ่มเมื่อกี้ค่ะเป็นแบบนี้เลย วันนี้ขึ้นเมาขึ้นแบบมันวาววับเลยเมื่อวานให้กินน้ำแดงแก้วหนึ่งแล้วก็ ให้น้ำไปโถใหญ่ๆโถหนึ่งนะคะ โถใหญ่ๆนะคะแบ่งกันสองต้นนี้ โอ้ยเนาะ แต่อันนี้สงสัยวันนี้ต้องให้น้ำอีกสักนิดนึงนะอีกสักนิดนึง สงสารเขา เพราะว่าให้ไปนิดนึงแล้วเขาก็ตั้งขึ้นมาได้อีกแสดงว่าขาดน้ำแต่จริงๆเขาให้อาทิตย์ละครั้งอาจจะเป็นเพราะความหนาแน่นก็ได้ค่ะ โอ้ยใครมีวิธีใครรู้มั่งคะเราจะต้องถอนเขาออกมั่งไหม บางทีก็ออกดอกเยอะๆแต่ว่าทำไม มันถึงหน้ามันหรือไงมันถึงแบบว่าผลิออกแต่ใบแต่ไม่มีดอกเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันไปค่ะเดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งจะอัปเดตให้ดูว่าเขาออกดอกไหม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะไม่มีอะไรค่ะมาบ่นเรื่องต้นไม้นะอุตส่าห์แบบโอ้โหพางบพางม อากาศความร้อนได้ในร้าน แล้วก็น้ำแดงก็มีประโยชน์ <laughs> น้ำเปล่าก็มีประโยชน์ให้ทั้งน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วยังจะเหี่ยวให้ เยอะเย้ยกันอีกอย่างนี้ไม่น่ารักเลยอ่ะเดี๋ยวดูกันไปจ้ะ